อย่าโง
ส่วยเคสวยเคสกูกำลังบวกกับมันเมื่อกี้เนี่ย บนหัวหรือ
ตายแล้วสินะ แม่แม่เบียดเออศพกูนอนอยู่ตรงนั้นนะบอล
Op four last op.
แก้แค้นให้หน่อยเดิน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 ใส่เออ
Op four eliminated. Mission successful.
ไม่นะ
กูแค่แค้นแล้วเขต
แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ
แอดต้องวางแล้วล่ะ
<laughs> อะไรเนี่ย
ฮะ
มึงไม่หันมาดูกูว่าว่าใครฆ่ามึงอ่ะ
Op four last operator. You have dropped the defuser.
ตาย
สวย
Op four neutralized. Mission successful.
บอกแล้วกลัวนะเมื่อวันในการยิงอ่ะมึงดู
เอ้ยเอ้ามึงแลกกันเหรอ
เออกูแรกเลยกูของจริงไง
Cease securing the room.
<laughs> ไม่หันมาดูพี่อีกไอ้น้อง
Resume securing the container once the threat is neutralized.
ฮะ
มัน
Hostile activity. Neutralize the threat. Cease securing the container.
แตกไป
Secure the container.
โอ้ยกูจะส ไนยิงมันมิลาห้องกู
One friendly operator remaining. Resume securing the container once the
ไม่ได้แอดซิด
One op four remaining.
<laughs> เฮ้ย
Four eliminated. Friendly successful.
<laughs> ไม่ไม่ไม่แตก <laughs> ลู ลู ลู
ความใส่ตายตายโคตรอนาถเลย
โหดีดีเฮีย
โอ้โห สองตัวไอ้เหี้ย
อ้าวมึงสู้เหรอ สู้เหรอเพื่อนมึงสู้เหรอ
Op four, last stop standing. If you remain in this
สวย
สวยเกตสวย
area, you will be detected by hostiles.
เจ้าเหลา
Op four
เจ้าเหลาอ่ะ
ตอนแรก
เนี่ยเดินเลยเดิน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 
มึงเห็นไหมในเขต มึงเห็นไหม
ตาย
สวย defuse อยู่ใครวะ
เอากู
Must recover the defuser. The defuser is now
ไม่นะ
ในห้องใน site มีวะ
ตายละมอสซี่ หลังแหกระวัง
เขตมึงจะเอาจริงดิ
อืม
อ้าไม่โดน
ได้หนึ่ง
สวยเขตสวย อือ ไอ้เหี้ยกินหน้ามาใหม่เลย
ตายสอง
สวยเกต เอาอีกเอาอีก
มีสองตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อืม
แล้วมึงปิดเลย คิด <laughs>
มันมีสามตัวว่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยจริง
มันมีสามคิด ต้องเตรียมแล้วล่ะ
โห
เฮ้ย
โห
เฮ้ยยิงคนในหมอกควันว่ะ
โห พี่เท่มากเลยนะครับ
เนี่ยด้านล่างสองตัวเลยอะตรงห้องอะ
ตรงไหนอะ
ด้านหน้า
มาร์คมาร์คให้ได้ไหม
กูดูเพื่อนอยู่อะ
Op four has located a bomb.
เอออ่ะข้างหลัง
อืมเรียบร้อย
<laughs>
สัตว์เอ้ยน็อกน็อกน็อก
แล้วไม่นะ
เหี้ยน็อกเสียงโคตรเงียบ
One friendly operator remaining.
เอ้า ไอ้เหี้ยกู เอ้ากูตาย
โดนน็อกใช่ไหม
เลยไม่ได้ดูเลย
เออ กู กูไม่รู้ว่าตรงนั้น กูนึกว่ามันอยู่ในห้องนู่นไปแล้วเว้ยกูเลยเข้ามาปลอดภัยมาก
กูบอก กูบอกแล้วน็อกแม่งเสียงโคตรเงียบ
มีคนมีคน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ด้านด้านบนมันเจาะไว้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อ
นั่นไงสัตว์บอกแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ เค
กูถือระเบิดนานเกิน
ส
กูกำลังจะวาง
เออ
เกมเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร แลกไว้
เอาเกมกูเป็นไรอ่ะ
Defuser located.
เนี่ย
สวยเทพ
หลุดไหม
สวย
Defuser is online and active.
เอาจริงดิเขต
เออ
One friendly operator. One op four
เอ้
ฮะ
remaining.
ย
ฮะ
Op four eliminated.
เพื่อนยิงกันมันยิงกันตายเองเหรอ
เออ
เนี่ย เนี่ย มันยิงกันตายเอง
มันยิงมันยิงกันตายเองเว้ย
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
โอเคมันตายแล้ว
You have been spotted. Bomb defuser
ฮะ
แต่แต่มันวางแล้วอ่ะ
in place.
กลับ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 
โอเค
เฮ้ยมีเพื่อนตามตรงนี้ ไม่เอาเลยอ่ะ กำลังไปหา
อ๋อ เขต เขต
หืม
ไหวนะ สวย
สวย
โอ้ยกูโดนโดบีตายแล้ว
Friendly operator remains.
กับกูตัว เออ
โต้ทำไมมันแชร์แต่รูปอันนี้วะ
อะไรอ่ะ
ทำไมมันกลับกลับมาแชร์อีกแล้วอ่ะ
อืมโง่
มันชื่ออะไรนะ
อืมนวพล
ไม่ใช่ไอ้ผู้หญิงไง
เฟรม
เออเฟรม
เฮ้ย เฮ้ย บอลมึงเห็นไหม
ไป
ไม่ได้ดูกูเหรอ
เขต สวย
ไม่ได้ดูกูเหรอ
เออ
มีคนเข้าแทนยัง
โทษว่ะ
ยัง
โอเคไม่มันเข้าเตียช้าแล้ว กูเป็นที่อะไร วันพรุ่งนี้ช่วยอะไรกูหน่อยได้ไหม
อะไร
อ่าไปถล่ม เอ เอส ด้วยกันเถอะ
ฮะ
นะ มึงบอกว่า
ถล่มเลยนะ
บอกพ่อบอกแม่มึงช่วยกันถล่ม เอ เอส
ทำไม
มันเน็ตช้า
โอ้ย
ตู้ประกันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อห้องห้องหน้าบ้าน
อีกอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่ง
เออห้องหน้าบ้านนึกออกแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นว่าการเชื่อมต่อล้ม ต้องกดเข้าใหม่ใช่ไหม
เพื่อเป็นการเชื่อมต่อว่ารีเน็ตดีกว่าเน็ตเนี่ยได้จบจบ ไปเปิดเน็ตใหม่อ่ะ
ลองดูลองดู
ห้องนั้นเลยเขต
ดีเน็ตเดี๋ยวกูอาจจะโดนตบก็ได้ถ้าแม่กูยังไม่นอน นี่ไงกลับเข้าเกมแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นี่
มึงเนาะ ไม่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 
ไม่ใช่ป่ะ แมปอื่นเลยป่ะ มีน็อกด้วย ใช่ไหมปะ ไม่ใช่
ไหนอีกอ่ะ อ้าวจบไปแล้วเหรอ มันอยู่ฝั่งไหนอ่ะในห้องนี้ก็ไม่มี
ตาสุด ตาสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ก็ใช่ตาตาต่อไปตาสุดท้าย
ชื่ออะไรนะอาอุนีใช่ไหม
เอ่อเป็นกลุ่มอ่ะ
มันเข้าเข้าแล้วหรือยัง
อย่าง
ยังยังยัง
ฝรั่งเข้ายัง
ก็ไม่อ๋อไอตัวคนไทยอะเหรอ
อ่า
ตัวคนไทยยังไม่เห็นแต่ว่าไอตัวใหม่อะเข้าแล้วของเซิร์ฟฝรั่งอะ
หึ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่
บายเพื่อน
มันหลุดมันหลุดมาจากใครใครเป็นคนเอารูปมาเห็น
ไม่รู้อ่ะ
ยูบิซอฟไหมหรืออะไร
คนที่เอารูปมาเหรอ รูปอันไหน
ใช่ที่ รูป
รูปตัวคนไทยอะนะ
ที่มึงเห็นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเดาหนำเดาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ดึบ เคเค
<laughs> อะไรคือเดาหนำเดาวะ
สวย เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคือเดาหนำเดาไม่เข้าใจอ่ะ